พระครูสุนทรคุณธาดา หรือหลวงพ่อทองกลึงสุนทโร เจ้าอาวาสวัดเจดีย์หอย ตำบลบ่อเงิน อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ในวัยเยาว์ ท่านได้เล่าให้ฟังว่า ครอบครัวของท่านมีอาชีพเป็นเกษตรกร โยมพ่อโยมแม่ทำนาทำสวน ช่วงอายุ2 ขวบ 4 เดือน เกิดโรคภัยไข้เจ็บในจังหวัดปทุมธานี คืออหิวาตกโรค ทำให้โยมแม่และโยมพี่2 คนเสียชีวิต กระทั่งถึงวัยเกณฑ์ทหาร ได้เป็นทหารรับใช้ชาติอยู่2 ปี และพี่สาวบอกว่าก่อนที่แม่จะเสียชีวิต ท่านอยากให้บวชก็เลยอุปสมบท เมื่ออายุ 26 ปี วันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2512 ณ พัทธสีมาวัดชินว